ป้า เห็ดคือหมานมอง เห็ดระโงก เห็ดที่ดอกนี้ ทางนี้มีดอกน้อยมานั่ง นี่บอก มีใครมันเอาไว้เนาะ ปีกของ บานแล้วก็เอาค่ะ ค่ะยัน เห็ดระโงกเหลืองค่ะ ขาสั่นๆเด้ ปาดหมานคักฟุกคักเด้อค่ะ หนึ่งดอกระโงกเหลือง สองดอก โอ้ ดอกที่สาม นอนเกิดไปเลยครับ อุ๊ย ได้ไหมนี่ ไม่ได้นะนี่ เอาดอกนี้ ดอกที่สี่ยังงามเลยจ้า เอาขาออกกันปึ๊บ สามดอก เจออีกแล้วนะคะ ดอกจิ๋ว จิ๋วสมีก็เอานะคะ ว่าตั้งแต่ได้เก็บเห็นบ่ ระโงกเหลืองอีกแล้วจ้า เอา ขาลั่น อีกดอกนึง บอกขามันเนาะ สามดอกสวยๆไปเลยจ้า ดอกน้อยๆเนาะว่ามันบักเหลื่อมเด้อนี่เด้อ โอ้ สองดอกจ้า นี่ วันนี้เรามาหาเห็ดกัน โอ้ เราเจอแล้ว นี่ดอกเดียวนะละโงกนะ ละโงกเหลืองนะเนี่ย เห็ดกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดอีหยังล่ะ โอ้ยตกใจ โอ้ไม่ เจอแต่ขา ดอกสวยๆไปเลยจ้า ดอกเดียวก็เอา